6 คู่ประจำหน้าช่องวันนี้จัดมาฝากอีกเช่นเคยนะครับสำหรับผลงานเมื่อวานโอ้โหนะผมต้องขอโทษขออภัยด้วยละกันนะผมเละตุ้มเป๊ะเละไม่เป็นท่าจริงๆนะผมต้องขอโทษขออภัยด้วยจริงๆนะครับผมวันนี้มาจากทบต้นทบดอกละกันนะครับผมวันนี้เนาะก่อนที่ไปชมกันนะฝากกดไลค์กดแชร์กดเข้าหน้าจอหรือว่าคอมเมนต์มาดูหน่อยละกันเมื่อวานเละตุ้มเป๊ะกันหรือเปล่านะฮะสำหรับคู่แรกวันนี้นะผมขยับไปดูสำหรับพรีเมียร์ลีกกันหน่อยละกันสำหรับแอสตันวิลล่านะครับผมวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของฟูแล่มนะครับผมสำหรับเกมคู่นี้เนี่ยอยากจะให้มองสำหรับแอสตันวิลล่าเลยนะครับผมและก็เกมสำหรับเกมคู่นี้เนี่ยเจอกันมานะผมจาก 2-3 เกม 4 เกมที่ผ่านมาแอสตันวิลล่าเขาน่าจะทำผลงานเขาน่าจะดีกว่าทางด้านของฟูแล่มมาพอสมควรเหมือนกันนะฮะส่วนทางด้านของเจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่าเนี่ยผลงานในบ้านของตัวเองก็ถือว่าค่อนข้างที่จะไว้ใจได้เลยนะครับผมส่วนทางด้านของฟูแล่มเนี่ยเกมออกไปเยือนก็ถือว่าไม่ค่อยน่าจะดีเท่าไหร่นะแต่ว่าในบ้านของตัวเองก็ถือว่าไว้ใจได้แต่ว่าวันนี้ยังมองว่าทางด้านของฟูแล่มวันนี้ไม่น่าจะรอดนะครับเป็นการเสียเปรียบเล่นนอกบ้านของตัวเองด้วยนะสำหรับคู่แรกวันนี้ไม่ต้องคิดมากนะผมให้มองทางด้านของแอสตันวิลล่านะฮะส่วนคู่2นะผมนิวคาสเซิลในวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของอาร์เซนอลนะครับผมสำหรับเกมคู่นี้เนี่ยนะครับผมไม่มองไม่ยากเลยนะผมให้มองทางด้านของอาร์เซนอลได้เลยนะครับผมผลงานช่วงนี้สำหรับทางด้านของนิวคาสเซิลเนี่ยก็ถือว่ากระท่อนกระแท่นอยู่เหมือนกันนะครับโดยภาพรวมจาก 3-4 เกมที่ผ่านมาเนี่ยชนะไป2เกมแรกก็หลุดแพ้ไป2เกมในเกมล่าสุดก็ไปเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไป 4-1 แรกก็ไปสรุปแพ้ทางด้านของบาร์เซโลนาไป2-1เลยนะฮะส่วนทางด้านของอาร์เซนอลเนี่ยผลงานช่วงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างยอดเยี่ยมมากนอกจาก4เกมที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่เคยหลุดแพ้ให้กับใครเลยรวมทุกรายการที่ผ่านมาฟุตบอลถ้วยนี่ครับผมในลีกของตัวเองและก็แชมเปี้ยนชิพอังกฤษสำหรับทางด้านของอาร์เซนอลเนี่ยค่ำคืนนี้บอกเลยว่าน่าสนใจมากนะผมสำหรับคู่สองวันนี้ให้มองทางด้านของอาร์เซนอลนอกบ้านวันนี้เสียไปหน่อยก็ถือว่าจัดหนักจัดเต็มให้พอสมควรเหมือนกันสำหรับวันนี้เนาะส่วนคู่ที่3ในผมสำหรับทางด้านของโคโรนในการวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของสตุตการ์ดนะสำหรับสตุตการ์ดเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทีมที่ผมค่อนข้างที่ชอบมากในการแรกก็ทำให้ผลประกอบการของผมเนี่ยมา 2-3 วันติดๆแล้วสำหรับทางสตุตการ์ดนะฮะและก็ผลงานช่วงนี้สำหรับโคโรนในเกมล่าสุดก็โดนทางอาร์บีเลซิกนะผมเบียดเอาชนะไปได้ถึง3-1เชื่อว่าทางด้านของโคโรนในบ้านของตัวเองเนี่ยก็ถือว่าทำผลงานค่อนข้างยอดเยี่ยมมากแต่ว่ามาเจอผลงานเจอกันเนี่ยแนวส่วนมากเลยจนทางสตุตการ์ดที่ทำผลงานได้ดีกว่าไม่ว่าจะเกมออกไปเยือนหรือว่าในบ้านของตัวเองแรกก็วันนี้สตุตการ์ดแบกมาก็ถือว่าไม่ดีเกินไปนะสำหรับคู่3วันนี้ให้มองทางด้านของสตุตการ์ดวันนี้เสียไปไม่หน่อยแต่ก็ยังพอลุยได้อยู่นะสำหรับคู่3เนาะ ส่วนคู่4ในระบบ AS โรม่านะครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอตั้งของเวโรนานะสำหรับ AS โรม่าวันนี้นะผมแบกมาต้อมครับชนะถึง2ประตูเลยถึงจะได้ยิงกันไปเต็มและก็ผลงานคู่นี้เนี่ยเชื่อว่าผลงาน AS โรม่าเนี่ยผลงานก็ถือว่าทำผลงานค่อนข้างยอดเยี่ยมมากในครับผม6เกมที่ผ่านมาเนี่ยหลุดแพ้เพียงเกมเดียวนอกนั้นเก็บชัยทั้งหมดเลยนะครับผมมันสวนทางกับด้านของเวโรนาอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยผลงานด้านของเวโรนาเนี่ยนะครับผม6-7 เกมที่ผ่านมาเนี่ยรวมทุกรายการเลยนะครับผมเสียประตูเกือบทุกเกมและก็ ยังไม่เคยเอาชนะใครมาด้วยนะผมส่วนมากจะเป็นการออกเสมอนั่นเองนะครับผมรายก็วันนี้เวโรนาไปเยือนถึงถิ่นทางด้านของโรม่านะครับวันนี้บอกเลยว่าโรม่าจัดหนักเต็มและก็วันนี้ต้องการ3แต้มเลยถ้าเก็บ3แต้มไปได้ในวันนี้จะขึ้นหัวตารางอันดับที่1ชั่วคราวนั่นเองนะครับผมและก็ไปรออีกทีมหนึ่งว่าจะตามขึ้นมาทันหรือเปล่านั่นเองนะฮะสำหรับคู่ที่4วันนี้ให้มองเอสโรมาวันนี้3แต้มในบ้านของตัวเองนะฮะส่วนคู่ที่5นะครับผมสำหรับทางด้านของ AC มิลานนะครับผมวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของนาโปลีนะสำหรับนาโปลีนี่อันดับที่1ของตารางส่วนทางด้านของ AC มิลานอันดับที่5ในกรณีเนี่ยทางด้านของนาโปลีเนี่ยนะครับผมเป็นรองอยู่ในผมอยู่ปอปา2ตัวและก็ฟอร์มช่วงนี้ AC มิลานโอ้โหก็ถือว่าค่อนข้างที่จัดจ้านมากพอสมควรเหมือนกันจาก 4-5 เกมที่ผ่านมาหลุดแพ้เพียงเกมในเกมล่าสุดก็เอาชนะทางด้านของเลเช่ไปถึง3-0เก็บ clean sheet กลับบ้านในบ้านของตัวเองด้วยนะฮะส่วนนาโปลีในเกมล่าสุดเนี่ยนะหมู่วันนั้นเป็นในฟุตบอลถ้วย UCL ในวันนั้นเป็นทางด้านของนาโปลีไปเยือนสลัดซิตี้ก็แพ้ทางด้านของซิตี้ไปถึง2-0นะผมเชื่อว่าวันนี้ทางด้านของนาโปลีไม่น่าจะรอดนะครับผมวันนี้เชื่อว่าทางด้านของเอซีมิลานจะเบียดได้ในการสำหรับคู่ที่5วันนี้ให้หมดทางด้านของเอซีมิลานแล้วกันนะฮะส่วนคู่6คู่ท้ายวันนี้เรอัลเบติสนะครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอตั้งของโอซาซูน่านะครับผมสำหรับเรอัลเบติสเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทีมที่ค่อนข้างที่ชอบเหมือนกันตอนทางด้านของแอนโทนีอยู่ที่เซ็นสัญญาที่เขาเรียกว่าอะไรนะผมยืมตัวมาจากทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะก็ถือว่าทำผลงานค่อนข้างจะดีเยี่ยมเลยนะฮะส่วนทางด้านของโอซาซูน่าผลงานช่วงนี้ก็ถือว่าไม่ค่อนข้างดีเท่าไหร่นอกจาก5เกมที่ผ่านมาเก็บออกไปยังไม่เคยเอาชนะใครมาได้เลยในการเพราะฉะนั้นสำหรับเรอัลเบติสวันนี้เป็นการได้เปรียบด้วยมั่นของตัวเองไรก็วันนี้บังคับชนะเพียงแค่1ประตูเท่านั้นเองก็ถือว่าไม่เกินความสามารถสำหรับเรอัลเบติสหน่อยนะสำหรับคู่ชกวันนี้ให้มองทางด้านของเรอัลเบติสได้นะฮะและก็สุดท้ายแล้วใครสนใจอยากเข้าครอบครัวกันหรือว่าอยากไปสมัครในครอบครัวเราไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลสดในกหรือว่าที่เหลืองเราในผมหรือว่าบอลเดียวไทม์เนี่ยก็สามารถปัดขอไป ทางเข้าหน้าโปรไฟล์อ่านละเอียดนิดนึงนะผมแรกก็จิ้มเข้ามาสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพรุ่งนี้เจอ